ยกระดับความรู้ก้าวเข้าสู่ยุคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เรียนรู้อย่างมืออาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถให้ทุกธุรกิจคุณ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี พร้อมที่จะสรรสร้างพัฒนาความรู้ความสามารถ ยกระดับผู้ศึกษาต่อให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำในทุกวงการธุรกิจอย่างมีคุณภาพ และประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยหลักสูตรปริญญาโท และหลักสูตรปริญญาเอก หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต 7 กลุ่มวิชา กลุ่มวิชาการตลาด เน้นการเพิ่มทักษะในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค กำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด และการจัดการลูกค้าสัมพันธ์ให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด กลุ่มวิชาการจัดการองค์การสมัยใหม่ เน้นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ เพื่อนำไปสู่การกำหนดนโยบายขององค์กร รวมทั้งประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเติบโตทางธุรกิจให้ยั่งยืน กลุ่มวิชาการจัดการวิศวกรรม เน้นการออกแบบปรับปรุง และพัฒนากระบวนการทำงาน ให้เกิดความรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพของระบบทางวิศวกรรมได้อย่างมีคุณภาพสูงสุด กลุ่มวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ เน้นการวางแผนจัดการอัตรากำลังคนในองค์กร การสรรหาและสร้างสรรค์บรรยากาศในการทำงาน ธำรงรักษาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับบุคลากร พร้อมใจรักและพัฒนาองค์กร ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด กลุ่มวิชาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน เน้นการออกแบบโครงข่ายการกระจายสินค้าแบบบูรณาการ ทั้งทางบกทางเรือและทางอากาศ พร้อมทั้งประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับส่งข้อมูล โยงใยโครงข่ายครอบคลุมทั่วโลก กลุ่มวิชาการจัดการบริการและการท่องเที่ยว เน้นการศึกษาบทบาท วิธีการพัฒนาธุรกิจ การจัดทำแผนธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ การบริการการท่องเที่ยวได้อย่างมืออาชีพ กลุ่มวิชาการจัดการระบบสารสนเทศทางธุรกิจ เน้นการออกแบบระบบสารสนเทศทางธุรกิจ เพื่อสนับสนุนการทำงาน การพัฒนาระบบเครือข่ายทางคอมพิวเตอร์ รวมทั้งการประยุกต์ใช้ทำแผนการตลาดผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจได้อย่างคุ้มค่าสูงสุด หลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิต 3 กลุ่มวิชา กลุ่มวิชากฎหมายธุรกิจ เน้นทักษะการประกอบวิชาชีพทางกฎหมายธุรกิจ นำความรู้ไปใช้ประกอบธุรกรรมแต่ละประเภทได้อย่างถูกต้อง กลุ่มวิชากฎหมายระหว่างประเทศ เน้นทักษะกฎหมายการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ ให้สามารถประกอบธุรกรรมประเภทต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง กลุ่มวิชากฎหมายมหาชน มุ่งเน้นถึงสิทธิหน้าที่ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เรียนรู้ถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายปกครอง ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยและสังคมนิยม การแบ่งแยกอำนาจ และการใช้อำนาจต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง หลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต 3 กลุ่มวิชา กลุ่มวิชาการโฆษณาและสื่อสารการตลาด เน้นบูรณาการประสานความรู้ระหว่างการโฆษณาและการสื่อสารการตลาด ประยุกต์รวมกันเพื่อให้เกิดการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด กลุ่มวิชาประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร เน้นบูรณาการประสานความรู้ระหว่างการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารองค์กร ประยุกต์รวมกันให้เกิดประสิทธิผล ในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรได้อย่างมีคุณภาพสูงสุด กลุ่มวิชาการสื่อสารสื่อดิจิทัล เน้นบูรณาการผสานความรู้ด้านการสื่อสาร และสื่อดิจิทัลประยุกต์รวมกัน เพื่อผลักดันต่อยอดธุรกิจใหม่ ผ่านระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย ช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจที่ทรงประสิทธิภาพด้วยสื่อดิจิทัล หลักสูตรปริญญาเอกบริหารธุรกิจ 4 กลุ่มวิชา กลุ่มวิชาการจัดการเชิงกลยุทธ์ กลุ่มวิชาการตลาด กลุ่มวิชาบัญชีเพื่อการจัดการ และกลุ่มวิชาการเงิน ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนแบบ Block Course Modular System ซึ่งเป็นที่ยอมรับจากมหาวิทยาลัยนานาประเทศทั่วโลก ทำให้นักศึกษาได้รับความรู้และความเข้าใจ ที่เจาะลึกลงไปในแต่ละวิชาได้อย่างอัดแน่นเต็มที่ นอกจากทฤษฎีในห้องเรียนแล้ว นักศึกษาทุกคนยังได้รับความรู้จากการฝึกปฏิบัติจริง จากกรณีศึกษา โดยวิทยากรผู้มากด้วยประสบการณ์แต่ละสาขาวิชาในระดับแนวหน้าของประเทศไทย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของบัณฑิตวิทยาลัย ที่สรรสร้างผลผลิตนักศึกษาในระดับมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตก้าวสู่โลกแห่งสังคมธุรกิจยุคใหม่ ให้คุณได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในวิชาชีพ และในธุรกิจคุณได้อย่างมั่นคง และเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืน บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี